กระทรวงมหาดไทยกำชับทุกหน่วยงานในสังกัดเข้มงวดกวดขัน ดื่มไม่ขับ ขับไม่ดื่ม รณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
ดีกว่า เรา save ได้หนึ่งชีวิตนั่นก็คือ นั่นก็คือความดีใจของเราแล้ว ถ้าเราสามารถ กำกับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดูแลทุกอย่างได้เป็นอย่างดี นะครับ
ถึงวันที่
เราเราก็
สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เราก็ถือว่า
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ภารกิจเราเนี่ย ผลสำเร็จ
และให้ทุกหน่วยงานร่วมบูรณาการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ถ้าอย่างบอกว่าตั้งเป้านะ พวกเราก็ยิ่งยิ่งบอกโอ้ดีใจใหญ่เลยตั้งเป้าเทียบกับปีโควิด
ภายใต้แนวคิด ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ
ปีนี้เป็นปีแรกที่เดินทางอย่าง
ซึ่งในปีนี้จะไม่มีการตั้งเป้าลดจำนวนอุบัติเหตุ
อย่างเสรีอย่างเต็มที่
แต่จะเป็นการรณรงค์ด้านการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ตั้งเป้ายังไงก็เข้าเป้า
โดยใช้มาตรการที่เข้มงวด
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าไม่ใช่ตั้งเป้ายังไงก็ก็เกินเป้าอ่ะนะมันมันมันไม่มีประโยชน์เราเน้นในเรื่องของการการ กำกับแล้วก็การ ดำเนินมาตรการให้มันเข้มงวดนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างที่เรียนนะครับ ดื่มต้องไม่ขับ ขับต้องไม่ดื่มมันมันมันครอบจักรวาลแล้วตรงนี้นะครับอุบัติเหตุส่วนใหญ่ในช่วงเทศกาลมาจากตรงนี้ นะครับส่วนถ้าขับไม่ดื่มโอกาสที่จะพลาดเนี่ยน้อยนะครับ ถ้าจะง่วงขอให้หยุดรถนะครับขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ ก่อนออกเดินทาง